สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยนะครับจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม พบกับผมครับชัยนิรันดร์ พยอมแย้มประธานองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมและคุณโรจนศักดิ แสงธศิริวิไลเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับวันนี้นะครับผมจะหยิบประเด็นสภาวิชาชีพบัญชีนะครับมาพูดคุยกันในรายการนะครับซึ่งเร็วๆนี้นะครับสภาวิชาชีพบัญชีก็จะมีการเลือกตั้งนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันครับว่าสภาวิชาชีพบัญชีคืออะไรนะครับเดี๋ยวในช่วงแรกนะครับผมจะพูดคุยกับคุณไพฑูรย์ ทวีผลนะครับท่านเป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านบัญชีนะครับแล้วก็เป็นประธานกรรมการตรวจสอบของเซ็นทรัลพัฒนามหาชนนะครับและเดี๋ยวในช่วงที่สองนะครับเรามาพูดคุยกับคุณสุเทพ พงษ์พิทักษ์นะครับซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบัญชีและก็เป็นภาษีอากรเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในช่วงที่สองครับสวัสดีครับคุณไพฑูรย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์โรจน์
คุณเองครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านก็อีกประเด็นหนึ่งที่เราให้ความสำคัญกับเรื่องของวิชาชีพบัญชี
ครับ จริงๆวิชาชีพบัญชีเนี่ยมันเป็นอะไรที่เกี่ยวพันกับธุรกิจ
ครับผม ใช่ถูกต้องใช่
เศรษฐกิจทั้งหมดเลยนะครับแต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าวิชาชีพบัญชีนี่คืออย่างไร
ครับผม
นะครับเดี๋ยวก่อนที่ผมจะมาทำความรู้จักว่าสภาวิชาชีพบัญชีเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำแขกผู้มีเกียรติซึ่งอยู่กับเราในห้องส่งในวันนี้นะครับแต่ละท่านก็มีประสบการณ์แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะทางด้านบัญชีนะครับเดี๋ยวท่านแรกนะครับคุณประวิทย์
เชี่ยวชาญ ครับผม
กิจไพศาลรัตนานะครับท่านเป็น เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบภายในครับสวัสดีครับท่านครับ อขออภัยนะครับครับท่านที่สองนะครับดร.สุธี ตันตะวณิชชานนท์นะครับ ครับ ท่านต่อไปนะครับคุณอภิชาติสายสิทธิ์นะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบบัญชีฮะ ครับอีกท่านหนึ่ง คุณ วิทยานะครับดร.วิทยา อรุณศิริเพ็ชรครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบบัญชีนะครับ ขณะนี้ทุกท่านอยู่กับเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยและก็ทำความรู้จักกับสภาวิชาชีพบัญชีก่อนนะครับ คุณไพฑูรย์ครับอยากจะให้ความรู้หน่อยครับว่าสภาวิชาชีพบัญชีนี่คืออะไรฮะ
ครับ ครับ เอ่อสภาวิชาชีพบัญชีเนี่ยนะครับก็เป็นองค์กรกำกับ
ครับ
ในเรื่องของการประกอบวิชาชีพบัญชี ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเอ่อสภาเนี่ยกำกับดูแลในสอง สองด้านก็คือด้านการทำบัญชี
ครับ
แล้วก็ด้านการสอบบัญชีนะครับ ทีนี้ สภาเนี่ยเกิดขึ้นมาภายใต้พรบ สภาวิชาชีพบัญชี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ
ครับ
ปัจจุบันนอกจากจะกำกับสองด้านแล้วเนี่ยในขอบเขตของการดูแลเนี่ยสภาก็ยังดูแลในเรื่องของการบัญชีบริหาร ดูแลในเรื่องของการวางระบบบัญชีนะครับ ในเรื่องของ เอ่อการบัญชีภาษีอากร แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเทคโนโลยีการบัญชี แบ่งออกมาเป็นหก หกด้านด้วยกัน
ครับ
แต่ที่ที่ทำแล้วก็ทำอยู่ปัจจุบันก็คือสองด้านอย่างที่เรียนไปครับ
ครับ และจริงๆแล้วทางทิศทางของวิชาชีพบัญชีในอนาคตสำหรับประเทศไทยตอนนี้ถือว่ามีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนครับ
เอ่อจริงๆผมคิดว่า วิชาชีพบัญชีเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าธุรกิจทุกแห่งเนี่ยต้องใช้นักบัญชี
ครับ
แล้วอีกประการหนึ่งคือถ้าธุรกิจเป็นนิติบุคคลด้วยก็ต้องใช้ผู้สอบบัญชีด้วย
ครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยวในเรื่องของผู้สอบบัญชีเนี่ยทางสภาก็จะดูในเรื่องของผู้สอบบัญชีรับอนุญาต
ครับ
แต่ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เล็กน้อยตรงที่ว่าธุรกิจขนาดเล็กอย่างห้างหุ้นส่วนห้างหุ้นส่วนสามัญห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลหรือบริษัทขนาดเล็กที่เราเรียกว่า
ครับ
เอส เอ็ม บี ที่มีทุนห้าล้านรายได้ไม่เกินสามสิบล้านเนี่ยวันนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อเรามีผู้ช่วย นะที่เรียกว่าผู้ตรวจ ผู้ตรวจบัญชีภาษีอากรเป็นคนที่เข้ามาช่วย
ครับ อือฮึ
นะหรือว่าทางผู้สอบบัญชีจะทำงานนี้ก็ได้แต่ว่างานอันนี้ก็ยกให้ ผู้ตรวจสอบบัญชีภาษีอากรเข้ามาทำ ซึ่งในเรื่องนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวท่านอาจารย์สุเทพก็คงจะเล่าให้ฟัง
ครับ
ในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วจำนวนของผู้ตรวจสอบบัญชีนะครับกับนักบัญชีเนี่ยในปัจจุบันนี้ถือว่าเพียงพอหรือว่าขาดแคลนครับ
ครับ ความจริงถ้าถ้าดูจำนวนเนี่ยนะครับ ปัจจุบัน นักบัญชีที่เป็นสมาชิกสภาอยู่เนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณสัก เจ็ดหมื่นสองพัน คน
ครับ
ใน เจ็ดหมื่นสองพัน คนเนี่ยแบ่งเป็นผู้สอบบัญชี ก็ประมาณสักหมื่นคน
ครับ
นะครับ แล้วก็แบ่งเป็นผู้ทำบัญชีเนี่ยประมาณ หกหมื่นสองพัน คน
อืม
นะนี่เป็นสัดส่วนแต่เมื่อกี้คุณหนึ่งถามว่าเพียงพอไหม
ครับ
เอ่อ เมื่อเปรียบเทียบกับธุรกิจนะครับธุรกิจวันนี้เนี่ยที่ที่จดทะเบียนไว้กับกระทรวงพาณิชย์ทั้งเล็กทั้งใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ
มีอยู่ประมาณ หกแสน ราย
อือฮึ
นี้ถ้าลองลองนึกภาพดู
ครับ
นะฮะถ้าเอาจำนวน หกหมื่น หาร หกแสน ก็คือ สิบต่อหนึ่ง คือ สิบ บริษัทนักบัญชีหนึ่งคน
ครับ อือฮึ
แต่จริงๆแล้วนักบัญชีในตลาดเนี่ยที่ไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยก็มีเป็นจำนวนเยอะเพราะว่ามหาวิทยาลัยในแต่ละปีเนี่ยนะครับทั้งปวส ปวช มหาวิทยาลัยทุกแห่งทั้งภาคเอกชนมหาวิทยาลัยเอกชนมหาวิทยาลัยของรัฐเนี่ยนะครับผลิตออกมาเป็นแสนนะครับเป็นปีเนี่ยแต่ละปีเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในวันนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าพูดถึงตัวนักบัญชีผมว่ามีพอเพียงแต่มันมันมีปัญหาอยู่นิดนึงคือนักบัญชีพอจบออกมาแล้วทำงานสักระยะหนึ่ง
ครับ
ไม่อยู่ในวิชาชีพ นะ
เพราะอาชีพบัญชีมันเป็นอาชีพที่เหนื่อยไงฮะ <laughs> และที่สำคัญคือโดยเฉพาะในช่วงปิดงบเนี่ยนักบัญชีเนี่ยไม่มีเวลาไปไหนเลยมันขาดเวลาส่วนตัวไป
ใช่ เวลานอนอาจจะยังไม่มีด้วยซ้ำนะใช่
ใช่ครับ แล้วก็แปลกนะฮะว่าทำไมถึงทุกคนถึงต้องมาประดังในการก็เรียกอะไรต้องปิดงบบัญชีในช่วงช่วงเดียวกัน
มันเพราะว่าเราเลือกอย่างนี้ครับเราเลือกปีปฏิทิน
ครับ อืม
และปีปฏิทินของเราเนี่ยก็คือสิ้นสุดสามสิบเอ็ดธันวาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ในแง่ของกฎหมายเนี่ย การตรวจสอบบัญชีการปิดบัญชีจะต้องเสร็จภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันต้องมีมีการประชุม
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยภายในสามสิบวันหลังจากการประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยก็จะต้องส่งงบการเงินให้กับกรมสรรพากรและกระทรวงพาณิชย์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ภายในห้าเดือนนี้ฮะ
อือฮึ
อะไรก็ไม่ว่ากี่แสนบริษัทก็ต้องมาทำในช่วงนี้
อือฮึครับ
นะครับ มันจะแก้ปัญหานี้ได้ก็คือว่าถ้ารอบบัญชีของบริษัทเนี่ยกระจาย
ครับ
แต่เวลากระจายไปมันก็มีผลเสียเพราะคนอ่านงบมันก็งงๆนะฮะไปปิดเดือนหกบ้างปิดเดือนสามบ้างปิดเดือนเก้าบ้างมันก็ไปเปรียบเทียบกับใครเขาไม่ได้เพราะชาวบ้านเขาปิดเดือนสิบสอง
อ่าฮะ
ใช่ไหมนักลงทุนก็งงเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับมันก็ก็ก็เกิดประเด็นนี้อย่างของเราเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มั้งครับของบริษัททั่วไป <laughs> ปิดสามสิบเอ็ดธันวา
อืม
นะครับเหมือนกับญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็แปลกอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
เขาไม่ปิดตามปีปฏิทินนะแต่เขาปิดสามสิบเอ็ดมีนา
เพราะ
เพราะเพราะว่าเขาก็มองว่ามันจะได้กระจายแล้วไม่ไม่ไปจุกอยู่กับปีรอบปีปฏิทิน
ครับ
แล้วแต่ว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องของคนทำบัญชีผู้สอบบัญชีทำงานหนักก็เพราะว่ากฎหมายเขาไม่บังคับ
อือฮึ
ว่าจะต้องมีการตรวจสอบ นะครับยกเว้นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
จริงๆบริษัทเล็กๆการตรวจสอบบัญชีนะฮะกับการไม่ตรวจสอบบัญชีกฎหมายบังคับกับไม่บังคับจริงๆมันมีผลเสียกับผลดีคนละอย่างกัน
ครับ ก็ลักษณะคือบ้านเราเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่า ผู้ทำบัญชีเองแล้วก็ผู้ประกอบการเองก็ยังไม่ไม่เดินตรงไปตรงมาผมผมมองในแง่ผู้ประกอบการเพราะว่าเป็นคนเป็นเจ้าของ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยทางภาคทางภาคราชการก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ไม่เชื่อใจกันก็ต้องตรวจเพื่อให้มั่นใจในระดับหนึ่งว่าคุณยื่นงบมาเนี่ยมันมีความถูกต้องในระดับหนึ่ง
อือฮึ แล้วถ้าเกิดเราลดหลั่นหรือเรามีการขยับเพราะว่าถ้าเป็นธุรกิจขนาด เอส เอ็ม อี ก็ช่วงหนึ่งใช่ไหมฮะในช่วงเดือนเดือนหนึ่งแล้วก็ในช่วงของบริษัทที่เป็นระดับกลางขึ้นมาอีกอันหนึ่ง
ครับ
แล้วระดับมหาชนก็อีกช่วงหนึ่ง
ผม
แบ่งช่วงกันเหรอฮะ
ผมผมผมคิดว่าเอ่ออันเนี้ยถ้าถ้าสามารถที่จะให้ความรู้กับผู้ประกอบการ
ครับ
นะครับแล้วก็บอกว่าในเมื่อคุณใช้งบการเงิน ของคุณเองไม่มีคนอื่นมาใช้เลย
อือฮึ
คุณก็แทนที่คุณจะปิดสามสิบเอ็ดธันวาคุณก็เลือกไปปิดสักสามสิบเอ็ดมีนาดีไหม
ครับ
มันจะได้กระจายออกไป นะฮะแล้วให้เฉพาะบริษัทขนาดใหญ่บริษัทที่ต้องติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศหรือบริษัทที่จดทะเบียนก็ไปปิดเอาสามสิบเอ็ดธันวาปกติ ตรงนั้นผมว่าก็จะลดภาระไปได้เยอะ
ครับ
นะครับแต่มันมันจะต้องมาจัดกันแต่นี้มันก็อยู่ที่ความสมัครใจของผู้ประกอบการด้วยครับ
อืมครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยผมกำลังเรียนถามท่านไพฑูรย์นิดนึงว่า อพอที่ท่านพูดกันทั้งหมดเนี่ย แล้วบทบาทสภาวิชาชีพของบัญชีตรงนี้จะเข้าไปกำกับดูแลอย่างไร ในเมื่อบางครั้งเนี่ยต้องยอมรับว่าผู้ทำบัญชีของพวกบริษัทและก็ตามเนี่ยนะฮะ บางอย่างเนี่ยตั้งกฎเกณฑ์ไว้ แต่ไปเจอผู้ประกอบการสุดมั่ว ของบัญชี
อืม
คือมันจะมองเห็นก็คือเรื่องของงบการเงินงบทดลองหรืออะไรก็ตามที่บัญชีบางทีใช้เงิน แยกเอ้ยเงินรวมบัญชีดีกว่า ตรงนี้สภาวิชาชีพจะเข้าไปกำกับอย่างไรเพราะแต่ละปีเราจะเห็นนะฮะจะมีข่าวปัญหาเรื่องผู้ตรวจสอบบัญชีบางทีโดนถอดถอนเลยก็มี
ครับ
ตรงนี้นะฮะในฐานะที่ท่านมีความเชี่ยวชาญด้านนี้ มองเรื่องนี้อย่างไรครับเชิญครับ
ความจริงความจริงโดย อำนาจของสภาในฐานะเป็นองค์กรกำกับเนี่ยนะครับมันมีกระบวนการมีขั้นตอนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เพราะเรามีขั้นการที่พิจารณาในเรื่องของการปฏิบัติงานของ ผู้สอบบัญชีหรือนักบัญชีเองที่มีปัญหา
ครับ
ครับ
โดยเพราะเรามีขั้นการที่เรียกว่าขั้นการจรรยาบรรณ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้ามีเรื่องที่ร้องเรียนมาว่าผู้ประกอบ วิชาชีพเนี่ย ดำเนินการไม่เป็นไปตามมาตรฐานการปฏิบัติงาน
ครับ
หรือดำเนินการออกรายงานทางการเงินไม่สอดคล้องกับมาตรฐานการบัญชี
ครับ ครับ
แล้วไม่เปิดเผยให้ให้ชัดเจน
ครับ
ถ้ามีคนร้องเรียนคณะกรรมการชุดนี้ก็สามารถเข้าไปสอบสวนไปดู
ครับ
แล้วก็ถ้าผิดจริงๆเนี่ยเขาก็มีบทลงโทษนะฮะแต่เป็นบทลงโทษในในส่วนนี้มันไม่มีบทลงโทษในเรื่องของอาญา นะครับมันก็จะมีบทลงโทษในทางวินัยอย่างเช่นว่าอาจจะพัก นะพักการปฏิบัติงาน
อืม
สามเดือนหกเดือนปีหนึ่งขึ้นอยู่กับ ความร้ายแรงของ ของการปฏิบัติที่ที่ผิดพลาดหรือถ้าร้ายแรงก็อาจจะต้องเพิกถอนใบอนุญาต
ครับ
นะครับแต่เพิกถอนไปบ้างเนี่ยมันก็มีกฎเกณฑ์อีกเหมือนกันว่าบางคนเนี่ยจะกลับเข้ามาเนี่ยนะฮะต้องใช้เวลาอย่างอย่างน้อยสามปีวันนี้ สามปีถึงจะยื่นเข้ามาได้แล้วก็ทางคณะกรรมการก็จะพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าสมควรที่ให้ประกอบอาชีพต่อไปไหม อันนี้ก็ก็เป็นวิธีการที่ทำอยู่
ถ้าทำผิดอีกอะฮะ
อ่าทำผิดอีกนี้มันก็ชัดเจน การลงโทษก็ทำได้รวดเร็วว่าในเมื่อในเมื่อครั้งแรกคุณถูกพักใบอนุญาตครั้งที่สองยังทำผิดอีกคราวนี้อาจจะถูกถอนใบอนุญาตเลยก็ได้ ใช่ไหมขึ้นอยู่กับ
ทีนี้ อ๋อ
อ๋อจริงๆคือคือมันมีลำดับลำดับอยู่แล้วก็คือพักตักเตือน
ใช่ครับอาจจะตักเตือน อ่าพัก
พัก
แล้วก็เพิกถอน
เพิกถอนเลยถ้าเพิกถอนแล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับมาอีก
ครับ ก็อาจจะให้เวลาสามปีแล้วก็ขอกลับเข้ามาได้ทางก็มีขั้นการที่จะพิจารณาว่าจะให้ไหม
ครับ อือฮึ
อันนี้ถามเป็นความรู้นิดหนึ่งฮะแล้วอย่างในกรณีอย่างเงี้ยถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเป็นเป็นบริษัทมหาชนเลย
ครับ
นะฮะเพราะว่าถ้าแค่ทอดถอนแค่ผู้สอบเฉยๆเนี่ยแต่มันมีผลถึงภาพลักษณ์กับธุรกิจขององค์กรด้วยถูกไหมถ้าสมมติมีการตกแต่งบัญชีขึ้นมาแล้วก็ไปเข้าตลาดหลักทรัพย์อันนี้จากจากเราเราถามด้วยประสบการณ์นะว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเงี้ยแล้วเป็นเพียงแค่ถอดถอนเลยมันไม่มีทางเรื่องของตัวบทกฎหมายเข้าไปกำกับดูแลหรืออะไรอย่างเงี้ยป่ะฮะเรียนถามเชิญครับ
อาจารย์โรจนศักดิ์อันนี้พูดถึงในถ้าเป็นผู้สอบบัญชีของบริษัทจดทะเบียนเนี่ย
อ่า
มันไม่ได้มีเรื่องของทางวินัยอย่างเดียว
ครับ
เพราะว่าพรบหลักทรัพย์ตลาดทรัพย์เนี่ยมีโทษทางอาญาด้วย
อ๋อ
อือฮึ
อ๋อแยกออกไป
มีทั้งเบี้ยปรับมีทั้งมีทั้งคุกด้วยนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ถูกลงโทษได้อันนั้นจะแยกออกไปแต่แต่ว่าขณะเดียวกันทาง
อ๋อแยกออกไป
สำนักงานกลตเนี่ยซึ่งก่อนที่เขาจะให้ใครมาเป็นผู้สอบบัญชีของบริษัทจดทะเบียน
ครับ
เขาก็ต้องมีการพิจารณาเพื่อให้ความเห็นชอบ
ครับ
แล้วเขาก็มีอำนาจในตัวเองที่จะพิจารณา เรื่องของ ความผิดถ้าหากมีการทำที่ไม่ไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติหรือว่าเป็นไปตามหรือไม่เป็นไปตามมาตรฐานเขาสามารถที่จะพิจารณาได้แต่โดยปกติเนี่ยเขาจะส่งมาให้ที่คณะกรรมการจรรยาบรรณได้ดูแล้วก็ให้ความเห็นชอบแล้วเขาถึงจะลงโทษโดยปกติเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผู้สอบบัญชีบริษัทจดทะเบียนมีความเสี่ยงครับ
อ๋อเพราะที่ถามที่ถามไม่ใช่อะ
แต่จริงๆจริงๆแล้วอาจารย์โรจน์
ทางทางบ้านเขาจะชมได้ชมอืม
ผู้ตรวจสอบบัญชีของมหาชนหรือว่าบริษัทที่จดทะเบียนนะฮะ
ฮะ ครับ
แยกกัน
ส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าตัวบริษัทมหาชนเองก็จะต้องเป็นตั้งเป็นคณะกรรมการแล้วก็มีผู้ตรวจสอบหลายท่านจริงๆแล้วจะต้องเป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
ต้องต้องถามท่านเนี่ย
ปกติปกติ
ครับ
กรรมการ จะมีขั้นการตรวจสอบ
ครับ
ที่ที่จะต้องดูแลในเรื่องของการปฏิบัติงานของผู้สอบบัญชีด้วย นะ
อ๋อมีคณะกรรมการบริหารที่ตรวจสอบ
กรรมการตรวจสอบอ่า บริษัทเนี่ยโดยโดยปกติแล้วผู้ประกอบการบริษัทเนี่ยนะกรรมการบริษัทเนี่ย
ครับ
ทำหน้าที่ต้องบริหารจัดการเรื่องนี้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยเนื่องจากกรรมการทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องบัญชีเพราะฉะนั้นเขาจึงมีขั้นการตรวจสอบเพราะฉะนั้นกฎหมายของบริษัทมหาชนกับกฎหมายกลตตลาดทรัพย์เนี่ยกำหนดเลยว่าบริษัทจดทะเบียนต้องมีขั้นการตรวจสอบเป็นกรรมการอิสระ
อ่า เขาเขาเรียกผู้ตรวจสอบภายในป่ะฮะ
ไม่ใหม่ผู้ตรวจสอบภายในก็อีกส่วนหนึ่ง
อ๋อส่วนส่วนหนึ่ง
อ่า อันนี้เป็นเป็นกรรมการในระดับกรรมการ แล้วในกฎหมายยังเขียนย้ำไปอีกว่ากรรมการอิสระสามคนที่จะมาเป็นกรรมการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ครับ
คนหนึ่งเนี่ยจะต้องมีความรู้ด้านบัญชีด้านการเงินที่จะเข้าใจงบการเงินได้
ครับ
คือเพื่อเพื่อที่จะเข้ามาช่วยกรรมการท่านอื่นดูในเรื่องพวกนี้ ทีนี้กรรมการเนี้ยความรับผิดชอบในเบื้องต้นคือกรรมการตรวจสอบของบริษัทมหาชนทีนี้เมื่อกี้อาจารย์โรจนศักดิ์พูดถึงเรื่องผู้ตรวจสอบภายใน
อืม ใช่
ในบริษัทจดทะเบียนเนี่ยกลตก็กำหนด
ครับ
ว่าจะต้องมีหน่วยงานตรวจสอบภายใน ที่จะทำการตรวจสอบการดำเนินงานผลประกอบการหรือเรื่องอะไรต่ออะไรนะฮะต้องต้องมีทีนี้ถ้าเกิดไม่มีไม่มีเขาก็ต้องไปจ้างเอาซอร์สคนอื่นมาทำ แต่เขาต้องมีรายงานว่ามีการปฏิบัติงานในเรื่องของการควบคุมภายในการตรวจสอบภายในครบถ้วนอันนี้ก็มีเป็นกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้
แล้วสภาวิชาชีพต้องกำกับดูแลอีกทีไหมฮะ
โดยปกติแล้วเราไม่ได้กำกับตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นงานของสำนักงานกลตและตลาดหลักทรัพย์เป็นคนทำครับแต่สภาสภาวิชาชีพมีส่วนครับในการที่จะสนับสนุนให้ผู้สอบบัญชีที่จะเข้าไปทำงานกับ สำนักงาน ไปขอความเห็นชอบ
ครับ
สภาวิชาชีพก็มีส่วนที่เข้าไปร่วมพิจารณานะฮะในในอดีตและในปัจจุบันก็มีส่วนที่เข้าไปทำแล้วก็ไปร่วมในการที่จะประเมินคุณภาพของการทำงานของ
ครับ
ผู้สอบบัญชีที่ขึ้นทะเบียนไว้เป็นผู้สอบบัญชีของ ที่กลต.ให้ความเห็นชอบ
ครับ
ก็ทำอยู่ครับ
จริงๆในช่วงแรกเนี่ยผมได้พูดคุยกับอาจารย์โรจน์ว่าจริงๆสภาวิชาชีพบัญชีเนี่ยมีความสำคัญกับทางด้านเศรษฐกิจเยอะ
ครับ
ครับ
นะฮะเท่าที่ผมทราบมาว่าจริงๆแล้วสภาวิชาชีพก็ไม่ได้ทำงาน
ใช่
alone นะ ก็คือต้องสัมพันธ์กับหน่วยงานรัฐอีกหลายๆหน่วยงาน
ใช่ครับคือคือสภาวิชาชีพเนี่ยคุณหนึ่งครับ
ครับ
เอ่อมันเป็นเหมือนกับเหมือนเหมือนกับเอ่อทีมบริหาร
ครับ
ในองค์กรวิชาชีพบริหารเพื่อจะดูเรื่องของการ
อือฮึ
จัดสอบ ขึ้นทะเบียนนะออกใบอนุญาตพักใบอนุญาต
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แต่สภาวิชาชีพเนี่ยมีบอร์ด
อือฮึ
ที่ดูแลอีกทีหนึ่ง
ครับ
ทีนี้บอร์ดเนี่ย
กำกับดูแลใครฮะ
กำกับดูแลตัวผู้บริหารสภาเนี่ยครับ
สภา ครับ
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นผู้บริหารสภาเนี่ยจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยนะฮะที่ที่ที่จะกระทบต่อผู้ประกอบการกระทบต่อธุรกิจ
ครับ
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งได้
ครับผม
นะอย่างเช่นอยู่ๆเนี่ยคุณอาจจะบอกว่าไปขึ้น ค่าสมาชิกจากห้าร้อยไปเป็น สองพัน สมมติอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เขาอาจจะบอกว่าไม่ได้อันนี้มันทำให้ผู้ประกอบการผู้ประกอบวิชาชีพเนี่ยได้รับผลกระทบเขาอาจจะบอกไปพิจารณาใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะหรืออย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆในปัจจุบันเนี่ยมีมีเรื่องของมาตรฐาน
ครับ
การบัญชี ที่เราเรียกว่า ที เอฟ ไอ เอส for เอส เอ็ม อี สำหรับธุรกิจขนาดย่อม
ครับ
การรายงานทางการเงินสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก ก็ปรากฏว่าสภาเนี่ยตัวตัวสภาวิชาชีพเนี่ยเห็นเห็นชอบละส่งมาตรฐานขึ้นไป
อือฮึ
ไปถึงคณะกรรมการกำกับเขาบอกเฮ้ยไม่ได้มันกระทบเยอะ
อือฮึ
เพราะในในคณะกรรมการกำกับเนี่ย มีหน่วยงานที่กำกับนอกจากภาครัฐที่ประกอบด้วยปลัดกระทรวงพาณิชย์
ครับ
กรมอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าอธิบดีกรมการประกันภัย เลขาสำนักงานกลต.นะเพื่อการตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ยังมีภาคเอกชนอยู่
อือฮึ
มีสภาอุตสาหกรรมมีสภาหอการค้ามีสมาคมธนาคารไทย
อือฮึ
อืมทุกภาคส่วน
เพราะฉะนั้นเขาก็จะฮะเพราะเหมือนคุณหนึ่งบอกว่ากระทบเยอะใช่กระทบธุรกิจ
อือฮึ
นะทั้งภาคการผลิต ภาคการค้าขายเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีมีคณะกรรมการชุดนี้ซึ่งเป็นบอร์ดคอยดู
คอยถ่วงดุลอำนาจกัน
คอยถ่วงดุลเพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวสภาก็ไป ทิศทางซึ่ง อาจจะก่อปัญหา นะถ้าบริหารดีก็ดีไปถ้าบริหารแล้วมีปัญหาก็ต้องมีคนถ่วงดุล
แล้วเราจะแก้ไงฮะท่านในมุมมองของท่านเอง
จริงจริงๆแล้วผมคิดว่ากฎหมายที่เขียนมาอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าในตัวมันเองมันมีความเหมาะสม
ครับ
ครับ
เพราะว่ามันต้องมีการเช็ค
อันนี้เป็นกฎหมายใหม่ใช่ไหม
สภาเนี่ยเป็นกฎหมายตั้งแต่สองห้าสี่เจ็ดแล้ว
อ๋อสองห้า
กันสอง
จริงๆพ
สี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
รบเรามีมาสองฉบับก็คือสองห้าสี่สาม
เป็นพรบการบัญชี
ใช่ไหม ครับแล้วก็มาสองห้าสี่เจ็ดฉบับ
อ่าอันนี้เป็นการสอบบัญชี
อ๋อแตกต่างกัน
อ่า
ก็ไม่มีการปรับเลยฮะนี่เข้าปีหกสิบแล้ว
อ่านี่ นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าควรจะต้องควรจะต้องกลับมาดูแล้วนะเพราะว่า
ครับ
ในพรบฉบับนี้ที่ใช้มา สิบสอง ปีเนี่ย <coughs> มันมีมันมีประเด็น
ครับ
ประเด็นบางอย่างที่
อืม
เท่าที่ได้เคยคุยกับทางหน่วยงานกำกับอย่างกลตเองก็บอกว่า ในพรบฉบับนี้เนี่ยมันมีเรื่องที่อาจจะต้องปรับเล็กน้อยเพื่อจะทำงานกับกลตได้อย่างอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
คือวันนี้เนี่ยงานบางอย่างเนี่ยนะฮะซึ่งจริงๆก็เป็นงานของสภายกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องการประเมินคุณภาพงานของผู้สอบบัญชีที่ขึ้นทะเบียนกับกลตเป็นผู้สอบบัญชีของบริษัทจดทะเบียน
ครับ
วันนี้เนี่ยกลตเป็นคนทำเรื่องนี้
อืม
อืม
จริงๆมันควรจะเป็นงานของสภา แต่สภาเนี่ยไม่มีกำลัง แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีการคุยกันดีๆเนี่ยผมคิดว่างานนี้ ให้ให้ให้สภาเป็นคนทำแต่กลตเป็นคนสนับสนุน
อืม
นะฮะในหลายๆเรื่องผมคิดว่ามันจะเดินไปได้ได้ดี
ครับ
ทีนี้มันมันเข้าสู่โลกนิดนึงฮะพอดีจังหวะตอนนี้มันมีพรบคอมถูกไหมฮะเรื่อง
อ่ะล่ะฮะ
ครับครับ
ทีนี้ ระบบบัญชีของเราเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม
จริงๆจริงๆบัญชี
ณตอนนี้มันเป็นนวัตกรรมแล้วล่ะ
บัญชีเราเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยไม่มีใครลงบัญชีด้วยมือแล้วครับ
ครับ
มันใช้คอมพิวเตอร์หมดแล้ว
ขายเป็นโปรแกรมสำเร็จรูป
ใช้โปรแกรมหมดแล้วใช่
แล้วเรามีมาตรการควบคุมไหมฮะสภาวิชา
โปรแกรมสำเร็จรูปเนี่ยในแง่ของกรมสรรพากรเองเขามีมาตรการควบคุมในเรื่องของการใช้โปรแกรมที่ต้องขึ้นทะเบียนและเป็นโปรแกรมที่ที่เขาต้องเช็คแล้วว่ามัน มีความถูกต้อง นะฮะกรมสรรพากรดูในเรื่องนั้นแต่ถามว่าสภาดูไหมสภาเองเนี่ยวันนี้ผมคิดว่าเราไม่ได้เข้าไปถึงตรงนั้น
อืม
ครับ
แต่เท่าที่รู้สภาปัจจุบันเนี่ยกำลัง หารือกันหลายหน่วยงานเพื่อจะสร้างโปรแกรมสำเร็จรูปเนี่ยให้กับธุรกิจขนาดเล็ก
ครับ
กำลังจะทำแต่
ซึ่งสสวก็ออกนโยบายมาแล้วว่าจะต้องมีโปรแกรมราคาถูกให้สำหรับธุรกิจขนาดเล็ก
ครับ ใช่
อันนึกว่าฟรี
เอ่
จริงๆผมมองว่าอย่างนี้ฮะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้ว
อ
<laughs> ครับผม
แต่ถ้าเกิดบริษัทตรงไปตรงมา
ครับ
โปร่งใส
การทำงานยากของผู้ตรวจสอบบัญชีหรือนักบัญชีก็จะทำง่ายขึ้น
ทำง่ายขึ้นใช่
ถูกไหมฮะถ้าทุกอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ซื่อตรง
ครับ
นะครับงั้นเดี๋ยวผมพักเบรกก่อนครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับต้องขออนุญาตคุยกับคุณสุเทพพงษ์พิทักษ์ครับซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบัญชีและก็ภาษีอากรด้วยซึ่งท่านที่สำคัญเนี่ยท่านเป็นอดีตสรรพากรภาคสี่เดี๋ยวท่านจะมาคุยกันในเรื่องของภาษีอากร
ใช่ เพราะมันบวกกับบัญชี
กับเรา ใช่
ใช่
ตรงกัน
ครับมันตรงกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะต้องสัมพันธ์กันด้วย
ใช่ใช่ ครับ
<laughs> ใช่
กับสภาวิชาชีพบัญชี
ครับ
ใช่
นะครับเดี๋ยวผมพักเบรกก่อนครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันครับ